พูดคุยกันนะคะ สามารถ
วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนเจ็ด ปีหกแปด เป็นวันที่ แปดสิบสาม ที่ข้าพเจ้านางสาวสราพร Ngaosuvan ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร น้ำมนต์ต่างๆ ถวายพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจารยบูชาแก่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระพิฆเนศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิตนังพุทธิโธ พุทธหิ ภวะธรรมนิปริจมิหิเตหิสติยวะชิวังอะระหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปุชิเมรัตนยังธัมมานิตุเนา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมตาจักรสุอาจารย์ข้าจันตุธรรมะสั เทวตาสัทธัมมังมุนิเชนสะสุนันตุสังฆโมกสังสเกกเมจตุเปสิลคติตันจกวิมาเมทิเบระเตจะคังคะเนระมหุกิเคเตภมาจตุเทวาชลวิสเมยขันธนาคาทิทันตาสติเกวังสุนันตุสัมมาสนกโลเอมทันตาธรรมนัสสนกโลเอมทันตาธรรมนัสสนกโลเอมทันตา บทที่สี่ บทสวดปุณณนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรโคมสระพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่ หก บทสวดจักรกาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติณพานมนการ พุทธังนะเมรัตนะวิสุทธิตังธัมมังนะเมรัตนะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะวิสุทธิเอตังนะเมติรัตนังรัตนะเวหังสมาสนิวตภูตังอัญโยยตาพนวสัพพวันตังอสุมิยตัมหิปิตถาริวตะทันเตเอกังวินาถะสันเตสัมภเวนะโลเกกถาจิตเตปตุพุทังคามินาเนสเวนะอธิวุสัทธังวินุหิปัจจเนเหสรุปังโลกัมหิเกหิจิวโรภานิยังเอตัมจิสุวิทูคิตังคณายตยะนะเมหิยุวชนะตะสุวัตุปิสมุปัสสสังวันสกิโลธามันพุทธสัมพันนังปุญญาณคาถานิสมัยมพุทธภูมังลุขาปมุจนะมุขาสารานังคตตังพุชาเลเหสุปลมังอภิวุเชนยานิพพานสัจจิเลขาปัสสนยาสัง สัมมากิเลสโสนัชยาจะสาธุขิอัฏฐคุรุปัสสวนิยังจา อเนหิใจปีสารังคันวิตเวตัสสะหิตังอิติรัตนังสรนังคตัมหะ ลติทิวังคณะสุขสัมมาธรรมนาปุเชมาจติสัสตังกุศลติตาตถานุปาจาริตาสัทธจะปุญญาณตถาสัทธะเมมุเตเชนะตถาสัทธาปิสตุเตโยเจถาธรรมเวตหิปนพุตโตโลกุตตมะสุสัมโยนิโตสุภทังตัสโสนิยาจะอายยะปิโหตุวัสุตเยปริจิโตสุสายกะโล บทสวดที่แปดบทสวดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมามุหะระภะคะโทสัมมังโมพุทโธสุขโตวิมุตโตมานะสนะปัสสายโยจมนโตพระเวเนสิเขมังนิยันตังวินัยังทุทังรันตังเสสันนามามิโลกสันนาทจาวินัยกษาตเตหสาเตหโหตุสัพพันตรยาจัสเวนโตธัมโมทโชโยวิตสาสตุสัสเสสิโลกสาวิสุมังคะนิยาเดโกธรรมทาลิสตาวโหสติกโลสุจิโนธัมมังวรันตังเสสันนามามิ โมหปราทังสุปรัสตาหังตันเตชะสะเจโสสุสัพพันตะเลอาจัสเวนตุทัสสะมาเสนาตุตันโยโคโยโลกัสสะปปุชิกตาสันโตสยังเสกโตสัพโพตะสวะขาตัสสะธัมมังวิหิติงกโลติงสังฆังวรันตังเสสะนามิพุทธานุพุทธังสมาธิติตันเตชะสะเตสโหตุสัพพันตะเลอาจัสเวนตุบทที่เก้าบทสวดนะโมอัฏฐกถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโอมัตตระสะสวะขาตัสสะเตทะนะโมสังสะปิวิสุทธิโนนะโมวัตระยสะรัตนยสะสัพพังนะโมไวจัสสะตัสสะวุสเตปินะโมกะลภาเวนะวิชาโหตุสัพพะนะโมกะลุมาทาเวสะติโหตุสัพพะนะโมกะลกสะเตนะโหมิเชตวะบทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยสักเกสุวหัลติกปิสุมิมหาวเนมหาตาภิกขุสัมภเนสติงปจามันเตหิภิกขุสติหิสัมเพวะระหันเตหิสาหิโลหตุหิเทวตาเยนุเนนะสวิตาโหติภคตังสัสเนย ภิกขุสังฆจาอัตโขจตุนังสุหายกานังเอตา เทวนังเอตทะโหสิอยังทโหภควาสักเกสุวิหารติกปิสุมิมหาวเนมหันตาภิกขุสังฆเน สติงปจามันเตหิภิกขุสติหิสัมเพระหันเตหิตาหะเลติเทวตาเยนุเนนะสวิตา โหติภควันตังสัสเนยภิกขุสังฆจายันนุนะมยปิเยนะภควะเตนุปสังฆเมอุปสังฆวะภควันโตสันติเกปัสสะสังยติอรโขอตาเทวตาภักษปิมลาภวะสุสัมมตาพระสังฆสัลยาปสาริตังวะปสังสมิเชวะเอวเมวะเทเสสุเทวโสตระหันตาภควันโตปุระโตปุระหังสุอรโขตาเทวตาภควันตังเทวตาเอกมันตังสุเอกมันตังทิตโกเอตาระโตสันติเกมังสังสีมหาสมิโอปะสมิงเทวกยาสมังคตาอัมคัปตมหะอิมังธรรมสยังหกิตายวะปะเสขติอรโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกมังสังตลาภิกขุสมัทหังสุอิตินังอโรโนชุมกสุสานิเหวะเนตันติขาอิเหตวะอิสิเยนิลาคันติติวันเทตติอรโขอปราเทวตาสมติต โตสันติเกเอมังคสัสสิตวะชิรังเชตวะปฏิฆังอินหันตเมราจตสเมราจักุปตาสุทันตานุกติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกเอมังสังเจเกเตพุตังนกตเสนเตคามิสเปอภยเวงมาเวหังมุสังเสหังเทวกยาพุสติอรโขเภควาภิกขุอปัจจสิเยภุกินะภควเอสาสุโลกตุสุเทวตาสันติเมตาโหติอัตตคันตนังสัสเนพุตตะเยปิเตภควเอหิสุงอธิมตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมพุทธังเอปะมะวะเทวตาสัมเมตาเอหิสุงเสยปิไมหังอรหันเตหิเยปิเตภควเอภุสันติอัตตคันตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมพุทธังเอตมะวะเทวตาสันติเมตาเสยปิไมหังอรหันเตหิยาจิคิสุมิภควเอเทวานังนามามิกิตายิสุมิภควเอเทวายังนามิเทสิสุมิภควเอเทวกายังนามิตังสุนัทสันมังคังมนะกิโลถาภลิสมิติเอวัมพันเตติโขภคุปจันโตภควตะ สิโลกัมนุกัสมิยะถาภูนาสิตาเยสตาภิพลังปหิตตาสมาหิตาพุทธวาตลินาโลมหาสัมพุทโธโอตมัสสะพุทธาวินัปสัมมทาพิโยเสเตตัตวะวันเนกปิโลวเนตโตอายจถาสาวเกสัสเนเตเทวกยาอันมิกตาเตวิชานาถภิกขุเตอจปมะลุสุทาสันตัง เกสมะหุยานังอาหุสาสะธรรมกาอาเปเกสตามะคุสหสังสารตนิสตังเอเกสหสังอามุสสะธรรมกุอาเปเกสตามะคุทิภาดาหุตันจัสสัพพวิวายะภกิตนะจักุมาตโตไอกิตสาสวะเกสนะเนระเตเทวกยะอภิกตาเตวิชานาทาภิโกเยวหะกเตสมิคิลเหตุปสโหตหสาวยะขากุมกระปิโลหะอิติวุตโตจุติมโตนะโตสนุมทานาภิมุขสมตินะสหสายมวตายะขนันนะโยอิติมโตชุติมโตโตสนุมทานาภิมุขสมตินะสตาคิลาติสสังดาขานันโยอิติมโตชุติมโตนะโตสนุมทานาภิมุขสมตินะอิเจเตโลสหสานาขานันโยอิติมโตชุติมโตนะโตสนุมทานาภิมุขสมตินะวิสัมตาปจิตานาขานันโยอิติมโตชุติมโตนะโตสนุมทานาภิมุขสมตินะภูมิโลราชาคโกวสุสตังวิโยนังสหสสังนาขานันปัสสติภูมิโลราชาคโกสุภคสมตินะปุมาทิสังราชาราโถปสัสติคันธนังอธิปติมหาสุโส อุตตสะพะโหอินธรรมนมัสสะอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตสโนมันธรรมนาภิภูมิเสมิตินะสักขินตะทิสังราชาวิโรปสัสติกุพนังอธิปติมหาราชาสุโสตสะพะโหอินธรรมนมัสสะอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตสโนมันธรรมนาภิภูมิเสมิตินะปชิปทิสังราชาวิโรปสัสตินาคนังอธิปติมหาราชาโสพุทธสะพะโหนอมนมนาภาษาอิทิมันโตชุติมันโตนะโตสโนธรรมนาภิภูมิเสมิตินะอุตตรทิสังราชากุโรปสัสตินาคนังอธิปติมหาราชาโสพุทธสะพะโหนธรรมนมัสสะอิทิมันโตชุติมันโตนะโตสโนมันธรรมนาภิวงศ์เสมิตินะปุรมันทิสังราชโททักขินาวะโกปชิมนาวิรุปโกวุตตติสังเตตาโลตมหาราชาสมตตุโรสะทัสมนะอังสุวเนกปโตเตสังมโยทัสสาวะคูวัฏกตาไม่ยเวนทเวทุวิภูจัตโสสหจนะโหกสสะจิมุนุมทุจะเป็นโทโอมโยจะเทวสุตตมตติสโนนะคันธปุนะสโกนุสโปอาคูปัญจสิโกเจวะจิมุจัสะเอเจเนราชาโนสหคลาชุบิมุทามนะอภิกพุงคือสมตินัง อาคุสาพุนาคาตาสะตตะกะกัมพะตละอากูปยะคัสยปติยามุนาตถะจาอาคุนาคายสโนเอลวโนมหานาโคโสปะคสมิติวนังเกระคาเสสหติทิพายชาวสุยกุเวสหเตวนาปชาจิลาสมนัอิสมมะเพนตทาราชมัสสิปมนะโตเกมาสุปโทตันให้เวชจิวยานตานาคาสุปนาสัมกุพุทังชิตาวชนะหินเทนะอาสังอาสัสตะพะตะโลหนเสเตเทมโตยเสโนกลกชามิสปะอาสนาวสาเวปจิติสุยิจิตปะหานะโชนุมุทิสหสัตตัญญาปุตุตังสเพโลจะปะกาสันไดหิวะเป็นเสนะอาหุนปะกมุปโลมยะทุนเตภิกุณังสมติวนัง อาโปจะเทวีปฏิจะเตโยจะหมวรุณาเทวาสมมติสสาเมตตากรุณากายอาคูอายสนุอาเสเดหสาทากายสพินานุอิพุนโตจุตมโตนาโตยสนุปนานาปะกมุขสุปตินะเวนหุจัสเวจะอาสมาจุตเวนวาจะสุปริสาเทวาจันทุคุปะกตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปุระกินะอานาคันเตเตปะเกวะอโลหะกะวสุนังโสเสโสโสปะคะปนินโทเสเตสาทากายสพินานะอิทิมันโตยุติมันโตนะโตยสนุมธรรมาภิกุงคือสุปตินะอาหาคุสาเชวามาสกัลเลวะอัฏฐลิกโชชจะอุปนิวัสิโนรุณาสัทธรรมจะอาจนาเจเนชกาสุเลลุจิลาอาคุอาคุวเสนตุทัสเสเตสัทธากายสเพโนหันโตอิทิมันโตชุติมันโตนะ มทามนาภิกขุมงสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสาสุสนาวิทาปสุกะโคโคมสมุสกะอัฏฐคุระโยเทวายเยตวสิโนปะละคามหาปะละคาอาคุเทวยเสโนหเสเตหสัทธกายสเพนันนะจุโนอิทิมโตหิติมโตนาโตยสโนมทามนาภิกขุมงสมิติวนัง สุกากรุณหาอรุณาเวหะอาคูเวหะสหะโอทาไคหะปะมุขาอาคูเทวยนะตถามิกจาระสหะมิสกายเสโนอัฏฐยะอาคาปจุโนยสัสติหเสเตหสัทธกายสเพนันนะจุโนอิทิมโตหิติมโตนาโตยสโนมทามนาภิกขุมงสมิติวนังเขมินาสุสเตยมาอัฏฐกาจยสุโนอภิตกาลมเสถาจยนาสวานิมลติโนหะกูบลนิมิตาหเสเตหสัทธกายสเพนันนะจุโนอิทิมโตหิติมโตนาโตยสโนมทามนาภิกขุมงสมิติวนัง สัสเสเตเทวเนกายสเพนันนิโนนามะอคจุงเยติหาสหวชามัคลังเอาคเตนะมัสวังตักเขลตนังคาจันทวาสตังสุภามาปรมโตตะปุตะอิตุมสสนังโลโสตะตโสปะคัสปินิมังสหปมโลกนังสหพิลติอุปปโนชุติมโตปิสมกายโยสโสหเสถาอิสลาคูปัญเจกสวัติโนเตสัญจามชกาคาภาลิโตปโรโตเตสเพอภิกินเสเสเทวมะเกมาลเสนาอภิกสิกนะมัจยะเอถามันทาลมทะลากินาปฐมโทสมตาราธามโมวิชากยินะอิติตถะมหาเสโนกัสหาปิสีปณินาตลมหจาสตังกลาเพวังยถาปวุสโกเมโคทยโตสุจิโกตถาโสภสติตัสังโกจงวเสตันจัสสัพพังอภิยาวะเกนันเตกุมาตโตมันทิทัสสาสาวเกสาเนระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชาทาภิโก แต่จับปมนุกุสุธาศาสนังวิหารปิปะกนุเสมอิชยุงทเพวิเสตังสังคมาปยติตยสโนมุทันติทหปุเตหิสาวกาชเนโสตติบทสวดที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังอเสวนาจะพลนังวัฒนาจะอเสวนาผู้ชายจะพีนะเอตมมุตมังวัติลุโสวจจะบุเพจกันดุยตาอาธาวินาจะเอตมมุตมังพาหุสิปัญจ พาหุสิสัญจะติปัญจยุนะโจสุกิโตภุภาติตาจวตาเอตมมุตมังวตาติวุฒานังกุลสังฆโหอนาจุลกามตาเอตมมุตตังทานาจธรรมเนียจะอนาคสังฆโหอาชวนิกมณิเอตมมุตมังอาชีวิยาปปาชันปนาสัญญโมอปมโทจะสุเอตมมุตมังคารโวนิวัตโตจะสันตุทีกัญญากะเลนะธรรมวรังเอตมมุตมัง ขันติโสจตาธรรมนาจัสสนังกะเลนะสมาชกาเอตมมุตมังตโปธรรมเนียจะอริยสัจจนะสนังนิพพานิสักกิยาจะเอตมมุตมังพุทธเสธรรมกิหิกิจังคปติอโศกังวิรังเขมังเอสตันนิกตวนะสัพพะมชิตาสัพพะนันตติคันเตสังโฆคลมันติบทสวดที่สิบสองบทสวด